กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับกลับผมกับ Seven Knights 2 นะฮะ วันนี้จะอยู่กับคำถามที่มีหลายคน inbox เข้ามาเยอะนะฮะ นั่นคือคำถามนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดที่ raid นะครับ พี่ครับ ไอ้พวกดันอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับพี่มันมีวิธีผ่านไหมครับ แล้วแบบมันมีเทคนิคการผ่านยังไงบ้างครับพี่ หรือต้องใช้พลังเท่าไหร่ ผมเล่นยังไงก็ไม่ผ่านนะฮะบอกแบบนี้ก่อนเลยนะครับ ไอ้ดันพวกเนี้ยนะครับ มันจะมีตัวละครที่เป็น key อยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะฮะ1คือตัวที่หยุด ulti บอสได้นะครับ กับตัวที่2นะครับ กับคือตัวที่จะใช้แบบ match กับบอส skill พิเศษ หรือความสามารถพิเศษของบอสตัวนั้นๆนะฮะ ถ้าไม่มี 2 ตัวนี้ความสามารถในการผ่านถ้าพลังคุณไม่สูงพอบอกคำเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นทุกด่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านเรือด่านไอ้นี่นะฮะหรือจะเป็นด่านพิษ หรือจะเป็นด่านแข็งแข็งก็ตามนะครับ ทุกด่านจะมีตัวที่มีความสามารถพิเศษเหมือนกันหมดนะครับฉะนั้นเดี๋ยวตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ4คลิปต่อจากนี้จะไล่ปล่อยให้หมดทีละดันนะฮะว่าดันไหนใช้ตัวไหนอะไรยังไง วิธีการเล่นเล่นยังไงครับเอาจริงถ้ามีตัวครบนะเล่นโคตรง่ายนะฮะเลยบอกว่ามันไม่ต้องมีตัวแดงก็ได้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวมาดูนะครับอย่างแรกวันนี้ที่จะพามาดูนะครับคือด่านเรือนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปด่านนั้นนะครับทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับทุกด่านนะครับเราจะต้อง control ตัวละครเป็นนะครับนั่นคือปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับปุ่มธงนะฮะปุ่มธงถ้ากดครับเวลาวิ่งไปไหนตัวละครมันจะวิ่งตามตูดเลยครับแบบนี้ครับแบบปึ๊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 บวิ่งตามตูดเลยนะฮะแต่สมมุติถ้าเราปล่อยครับเราเดินไปไหนก็ได้ครับตัวละครมันจะไม่วิ่งตามเรานะเห็นป่ะมันไม่ตามครับมันไม่ตามนะฮะมันจะเดินมั่วซั่วอะไรของมันไปนะครับซึ่งถ้าเวลาตีมอนมันก็ตีของมันไปครับจะมีแค่ตัวที่เรา control ตัวเดียวที่วิ่งหนีนะฮะเพราะฉะนั้นในการลงดันต่างๆเหล่านั้นนะครับบอกแบบนี้เลยนะครับเราจะ control แค่ตัวเดียวนะครับไม่ต้องสลับหลายตัวให้มันยุ่งยากชีวิตนะครับเข้าใจ skill บอสเข้าใจ skill ว่าตัวที่เราใช้อยู่คืออะไรคุมตัวเดียวยังไงก็ผ่านนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบอสตัวแรกผ่านยังไงนะครับ raid ตัวแรกนะครับเป็นบอสปลาหมึกนะฮะไอ้บอสปลาหมึกนะครับตัวละครที่ต้องใช้ key 2ตัวเท่านั้นนะครับ มีตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะตัวแบบเนี่ยครับพี่หัวโล้นของเรานะฮะพี่หัวโล้นของเรานะครับเดี๋ยวพามาดูในแบบไอตัวนี้แล้วกันนะครับฮีโร่นะฮะนี่เลยนะครับตัวนี้นะครับขอเลเวลสัก20นะครับขอเลเวล20ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับแต่คือต้องเป๊ะโคตรเพราะฉะนั้นมันเล่นยากนะฮะเอาแค่20พอนะครับอัพง่ายๆไม่ยากไม่มายนะฮะ Enhance Skill นะครับ skill main ที่สำคัญนะครับ ขอใช้ skill passive ล่างสุดครับ กันไฟ 30% นะฮะ แล้วก็จะมี skill นี้ skill heal นะครับ อัพให้เต็ม 5 นะครับ และอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญคือ skill ที่2นะครับ skill นี้นะครับจะลด damage ของตัวที่โดน skill นี้เข้าไปครับ ลดได้ถึง 23% ซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเราจะ control แค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ กับอีกหนึ่งตัวที่เอาเข้าไปนะครับ จะเป็นตัวนี้นะฮะ จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะปึ๊บปั๊บกดที่เลนนะฮะ ตัวเลนนะครับ ขอให้ อะไรก็ได้ครับ ขอให้ยืนได้ครับ ปั๊มเลือดปั๊ม def ไว้ก็ได้ครับ attack ไม่ต้องนะฮะ เอาจากใจไม่ต้องนะฮะ เพราะฉะนั้นขอแค่ 2 ตัวนี้ที่เป็น key นะครับ ส่วนตัวอื่นนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเรามีก็เอาเข้าไปได้นะครับ ขอเป็น damage pure ๆ 1 ตัว damage จ๋าๆเลยครับ damage จ๋าๆเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้า damage จ๋าๆเลย แนะนำนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกไปมันเป็น damage เป้าเดี่ยวที่แรงมากๆนะครับ ในการตีบอสอะไรพวกนี้โคตรสำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นเอาเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น main นะครับ 1 ตัวคือตัวนี้ ตัวที่ 2 คือตัวเลนนะฮะ ตัวที่ 3 ขอเป็น damage ครับ ตัวที่ 4 จะเป็น damage หรือจะเป็นแท้งก็ได้ แต่ถ้าเป็นแท้งแนะนำนะครับ อย่าเอารูดี้เข้าไป จากใจเลยนะ อย่าเอารูดี้เข้าไป ไอตัวไหนที่มันมีดูดบอสนะครับ อย่าเอาเข้าไปนะครับ เพราะมันจะเสีย mechanic บอสโคตรๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะแท้งก็เอาแท้งแบบแท้งโง่ๆ แท้งบ้านๆแบบยืนตบกันโง่ๆแบบประมาณนี้นะครับ เอา damage แต่ถ้าสมมุติว่ามีไหวนะครับ ก็เอาเป็นตัว damage เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับนะฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันลด skill บอสไปแล้วนะครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่า buff ที่คุณใส่เข้าไปมันยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาถึงนะครับ เราเข้าไปดูกันครับว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงฮะ ไปครับ เมื่อเริ่มเกมมานะครับ ให้เราสวิตช์ตัวละครนะฮะมาเป็นพี่ล้นของเราอย่างทันทีนะฮะ และเมื่อทำแบบนั้นนะครับ กด skill 2 เข้าไปครับ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ต้องกลัวบอสแบบวงเวิงอะไร ไม่ต้องสนใจนะฮะ อัด skill 2 ให้เร็วที่สุดนะครับ หลังจากนั้นครับ ลากตัวละครออกมาครับนะครับ ถ้าบอสใช้ skill โดดๆแบบนี้ครับ ให้หลบนะฮะ ลากนะครับ และถ้าเป็นวงพื้นแบบนี้นะครับ พาทุกตัวเข้าไปอยู่วงตรงกลางครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ตัวบอสของเรานะครับ มันตีเราไม่เข้าแล้วนะครับ และตัวละครพี่ล้นของเรามี buff กันไฟนะฮะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำแบบเดิมครับ วน loop ไปเรื่อยๆนะฮะ วน loop ไปเรื่อยๆครับ ตัวบอสตอนนี้นะครับ มันจะล็อกมาแต่ที่ตัวพี่ล้นของเราเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้น เราอาศัยจังหวะหักหลบหักเลี้ยวอย่างเดียวนะครับและเมื่อบอสใช้แบบนี้ครับกด ulti นะครับกด ulti ของตัวเรนนะฮะมันจะบล็อกได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวหลักๆครับ key เลยครับพี่โลนนะฮะมีจังหวะกด skill 1เพื่อ heal ตัวเองนะครับพอ skill 2รีครับกด skill 2ต่อครับเพื่อลด damage บอสนะฮะแล้วพอบอสชาร์จ skill ใหญ่ครับให้ลากออกนะฮะเพราะฉะนั้นลองฝึกดูครับอย่างเงี้ยบอสมีระเบิดตื้มๆครับให้ลากครับวิ่งวนครับวิ่งวนครับวิ่งหักหลบฮะหักไปครับหักไปครับเลี้ยวไปครับหักไปครับหักหักนะฮะเมื่อบอสจบเมื่อไหร่นะครับให้กดเอาตัวทุกตัวออกจากการวิ่งตามครับและเอาพี่โล้นตัวเดียวเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะแบบเนี้ยนะครับพี่โล้นเจอหน้าครับไม่สนใจเลยครับซัด skill 2ครับจากนั้นตามด้วย skill 1 heal ครับแค่นี้ครับโคตรง่ายนะฮะคือบอสแม่งตีเป็นกระดาษเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับรับรองว่ายังไงก็ผ่านครับคือผ่านแบบ easy อะครับนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ผ่านกันทุกคนแล้วกันนะครับฝึกให้คล่องมือนะครับ skill วงนอกลากเข้าวงในนะครับ skill วงในไม่ต้องหลบนะฮะยกเว้น skill ชาร์จนะครับส่วนอย่างอื่นอัด skill 2นะครับมีจังหวะ heal พี่โล้นแค่นี้พอครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปหัดไปฝึกไปปรับใช้กันดูนะครับรับรองว่าผ่านกันได้แน่นอนนะครับส่วนดันหน้านะฮะดันถัดไปลงยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ